ชุมชนบ้านน้ำราบ ชุมชนที่เคยประสบเหตุการณ์สึนามิทำให้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติถูกทำลายไป แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในชุมชนช่วยกันรักษาธรรมชาติ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ และพร้อมสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้ยั่งยืน
ชุมชนบ้านน้ำราบพื้นที่ในชุมชนนะครับเป็นป่าชายเลนป่าโกงกาง โดยประมาณ 3,200 กว่าไร่ครับอาชีพหลักเดิมๆก็เป็นประมงพื้นที่ในชุมชนก็โดนสึนามิผลกระทบที่เกิดขึ้นเรือชาวบ้านกระจังอาจจะเสียหายบ้านน้ำราบมีป่าโกงกางสามารถป้องกันคลื่นสึนามิไว้ได้เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ให้แก่ชาวบ้านชาวประมงที่นี่ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของแต่ละครอบครัวเนี่ยมันสูงขึ้นทำยังไงให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปวันละหลายๆกันเนี่ยได้มาแวะได้มาชมในบ้านน้ำราบและได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนบ้านน้ำราบคือเราขายธรรมชาติขายอากาศที่บริสุทธิ์ขายป่าที่อุดมสมบูรณ์การท่องเที่ยวเนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้มากขึ้นดีกว่าอาชีพหลักมาที่นี่ต้องกินปูม้าครับผมถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้กินปูม้าแสดงว่ามาไม่ถึงมันได้กันทุกๆส่วนนะครับผมนักท่องเที่ยวมาแม่ค้าได้ขายของชาวบ้านมีของฝากก็ได้ขาย คนในชุมชนได้มีอาชีพทุกวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็มีความสุขดีครับผมเพราะว่า หนึ่งรายได้ก็ได้มาจากอาชีพหลักแล้วก็สองได้มาจากการท่องเที่ยวทำให้ครอบครัว การ ครองชีพของชาวบ้านในชุมชนเนี่ยได้ดีขึ้น
การช่วยกันรักษาธรรมชาตินั้นจะต้องมีความสามัคคีในชุมชน ซึ่งทำให้ชุมชนบ้านน้ำราบ เป็นชุมชนที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี และทำให้ชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นมาก
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม